สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับเนาะโอ้โหมาแล้วนะครับ โอ้ ฮะ บ้านผู้ใหญ่นะครับมีเซอร์ไพรส์แล้วนะครับผู้ใหญ่นะครับเนาะโอ้โห ฮะ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศนะครับวันนี้โอ้โหบ้านน็อกดาวน์นะครับเนาะ เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับ โอ้โห ฮะ โอ้อันนี้เขาจะเอาคนยกลงเหรอใช่ไหมเนี่ย โอ้โหมาเต็มเต็มนะครับ เอออย่างน้อยมีหกเมตรขึ้นอ่ะ หกหกเจ็ดเมตรนะว่าแล้วนะ เอาคนยกลงหรือเปล่าเนี่ย
คนนั่นแหละแสดง
โอ้ลอกใช่ไหมตั้งขาใช่ไหม ว่าตั้งขานะครับตั้งเอเคนนะครับ
โอ้ตั้งขานะครับเหมือนเราดีดบ้านนะเนาะ
เออ ใช่
เรายกมันใช้เครนเนาะแสดง
โอ้โห โอ้นี่หลุมใช่ไหมเนี่ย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 โอ้เอานี่นะครับเนาะ
โอ้หลุมเราเสาลงหลุมบ่นี่
โอ้ เอาเสาลงหลุมแล้วนะครับนี่
บอกผู้ใหญ่
เออ
ผู้ใหญ่นิ่มจะเอาเสาลงห้ลุมแล้วพี่น้อง
โอ โอ้โหนี่เนาะฮะ
ดึงอะไรครับ
ฮะ
โอ้ จะได้ไปจ้างสกลเคนมานะห้าสิบห้าตันมา
โอ้ ห้าสิบห้าตันเลยโอ้โหนี่นะครับเนาะ
สามสิบห้ากับห้าสิบห้าก็ได้
โอ้
ตั้งเป้าว่าจะไปจ้างสกลเคนมา
โอ้โหนี่เนาะ
อืมใช่ค่ะ
เสาลงหลุมเลย ฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี โอ้โหมากันเป็นหลังอย่างนี้เลย
นี่นะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ก็ทำหลุมไว้แล้วนะครับ
เออ ทำหลุมไม่เรียบร้อยเลย
สองสี่หกแปดพี่น้องว่าแปดหลุมพี่น้อง
เออ โอ้ต้องต้องเทพื้นก่อนนะนี่เนาะต้องเทเสาก่อน โอ้โห นี่นะครับ
ไม้ก็เป็นไม้อย่างดีพี่น้องไว้ไม้พยุงนะครับ เอฟ ซี
โอ้โหไม้พยุงเลยเหรอโอ้โห
เราจะไม่ได้นอนนะ
โอ้ทำไมพยุงไม่ได้นอนนะครับเนาะ
อ๋อไม่เป็นพยุงไว้ซื่อๆนะไม่ไม่พยุงนะ
พยุงไว้
ไม้พยุงไว้เฉยๆพี่น้องไม่ได้ไม่พยุง
พยุงไว้เฉยๆ
เออ
นั่นได้
อ๋อพยุงไว้เฉยๆนะคะเป็นไม้
พยุงไว้ อย่าไปเข้าใจผิดเลย
เออไม้พยุงนี่รูจองปองยังแปลงเลยนะครับ
อย่ามาตรวจสอบบ้านผู้ใหญ่เลยทัวร์ลงอีกได้นี่
ฮะ
เป็นพยุงไว้เฉยๆนะครับ
โอ้โห
เอฟ ซี
โอ้โห
เออไม้รวมนี่แหละ
เก่าบ้านเก่าเนาะ
เจ้าของบ้านเดิมเขาทำไมถึงอันนี้มาให้นะ
ไม่เขาทำทำขาย
อ๋อทำขายใช่ไหมอ๋อ
เขาไม่ได้ซื้อแบบเป็นเจ้าของบ้านเดิมเขาทำขายเอาซื้อไม้เก่ามาทำ
อ๋อซื้อไม้เก่ามาทำเนาะโอ้
เทิร์นใหม่ค่ะ
มีข้างในมีเสาตกน้ำมันไหมเนี่ย
ไม่รู้เขาว่าตกน้ำมันหรือไม่ตกน้ำมัน
เหรอ เออจะได้ขอหวย
อ๋อเดี๋ยวให้คุณแดง
เหรอ โอ้ยเนาะ
โอ้ยช่างถ้าพี่แดงวันนี้ไม่ได้งงเลย
เออ เหรอ
ต้องตลกขำๆ
ต้องคำขำนะเออ
อืมไม่ได้ซีเรียส
เดี๋ยวผูกผ้าสามสีเลยนะ โอ้โห
ก็เป็นมา
จะมาตกแต่งอีกเนาะ
นะช่างตั้มบอกว่าไม้พยุงน่ะ
โอ้มาตกแต่ง
นี่ครับไม้พยุงไว้อยู่นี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 ่
ไม้พยุง
อ๋อเขาแนบไว้นี่เนาะ
อ๋อ อ๋อ
นี่ไม้พยุงนี่
เออแปลความหมายไม่ถูกนะคะ
อ๋อพยุง
เออพยุงไว้
อือฮะ
แม่ใหญ่ก็หัวกลัวเขามาตรวจสอบอยู่อ้ายช่างตั้มทำไมเจ้าพูดไปนะคนจะได้นอนเฮือนบอกว่า
อืม
โอ้ยนะครับเพิ่นพยุงไว้ซื่อๆบ่แม่นเอาไม้พยุงมาเฮ็ดเฮือน
โอ้โห
พยุงไม่ให้ล้ม
เออมาให้ล้มมาให้อัน
พยุงไม่ให้ล้ม
อ๋อ
อิฐมันหลุดออกเฉยๆครับยิงไว้ซื่อๆเพิ่นพยุงไว้
อ๋อ
อันนี้เรายังยังเหลือเยอะอยู่ที่จะเก็บงานแกก็ยัง
อ๋อ ยังเหลือเยอะอยู่เนาะ
พี่น้องครับ เอฟ ซี ก็จะรับ
ตอนนี้รอเขารออะไรนะไม่
เอาก็รอถอยไม่ได้แล้วมันค่าแล้วสร้างตั้มซอยแน่จังบ่ได้เว้าหยัง
อ่ะนี่นะครับเนาะ
อันนี้ก็จะ
มันลื่น โอ้ดอกยางเรียบขนาดนี้เนาะครับนี่
ก็อยากอยากจะให้เจ้าดูนะคะมานี่แล้วก็จะถอยเทียบ
อืม โอ้นี่นะครับ เอฟ ซี มันลื่นนะครับเนาะมันหมุนล้อหมุนนะครับอ่ะนี่นะครับ เอฟ ซี ก็ดูนะเนาะ
ทีแรกก็น่าจะมาเบียดตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่า
ถ้าถ้าแกเดินมานี่นะจะ
เออเพราะว่าเพราะว่ามันหล่มมันติดหล่มตรงนั้นเนาะเพราะว่าดินมัน
อ๋อ
เบียดหน้ามานี่แล้วก็เบียดหลัง
อ่า อือหือ นี่นะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะ โอ้โหบ้านหลังนี้นะครับ รู้สึกว่า บ้านหลังนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วยเนาะ ห้องน้ำในตัว
มีค่ะเราก็ทำด้านหลังได้ เราเปิดประตูแล้วก็ทำได้
อ๋อเนาะ เออ เปิดประตูแล้วก็ทำเลย
เออได้เลยค่ะนะคะสั่งมาเลยค่ะหน่อไม้ศูนย์แปดสองศูนย์สี่แปดสี่สี่สองหกนะคะ
อ๋อนี่นะ นี่นะครับ เอฟ ซี อ๋อ
โอ้เรียกไปยกอะไรมาน่ะ
อ่า อ่ะ นี่นะครับน้อง เอฟ ซี อ่า
ท่านเนาะบรรยากาศนะครับปัญหาตอนนี้คือรถติดลมนะครับ
โอ้โห <laughs> รถติดลม
เออรถติดลม
เออลื่นนะครับรถลื่นโอ้โห
นะครับก็ฝนตกทั้งคืนนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ
อ่าฮะ อ่า
อืมเราก็จะหาวิธี
จะยกยังไงนะครับโอ้โห อือหือ
ก็ลองดูค่ะช่างตั้ม ไม่ลองดูอะไรที่ช่างตั้มทำไม่ได้
จะเอาของเล็กมาลงเด้อพี่น้อง
อืม ต้องรถไถแล้วน้อยๆต้องเป็นรถไถ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นนั่งก่อนยังยกมาน่ะ
นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องกกอก
อ่ะนี่นะครับเนาะ คือมันต้องวิ่งถอยมาอย่างแรงเลยนะถ้าจะมาตรงเนี้ยต้องถอยมาอย่างแรงเออ ถอยมาอย่างแรงเลยถ้างั้นก็ติดอีกอะตรงนั้นอ่ะ
แต่แรกเนี่ยเพิ่นว่าสิถอยเข้า
อืมโอ้
แบบนี้ก็ดีนะ เอฟ ซี เอาเอาขึ้นแบบรถแบบนี้แล้วถ้าไปจำปาดงแล้วก็แก่ไปแก่มา
อ๋อก็ซื้อรถนี้สักคันสิ
เออก็ดีเนาะ
เออไม่ต้องลงจากรถเลย
เราไปจำปาดงแล้วก็ขนไปแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปนอนแล้วก็กลับมาบ้านไร่ก็นอน
เออขนไปแบบนี้เลยแล้วก็ไปนอนแล้วก็กลับมานะ ผมว่าเอารถแม่ออฟนี่แหละทำเลยเนี่ยไอ้รถแคปคนนั้นอ่ะเป็นเป็นรถเลย
ทำไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันในนั่น
ฮะ
มันสั้น
ไม่แคปเขาก็ทำ
โอ้จริงเหรอคะเป็นบอก
ผมเอ้าผมดูอยู่
โอ้เดี๋ยวจะทำแล้วสะ
เออราคามันน่าจะแสนกว่าหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะ
ก็ใช่นั่นแหละ
เออทำทำ
เดี๋ยวเราทำบ้านบ้านเลยเนาะเอ้า
ทำบ้านอยู่กับรถเลยเนี่ย
นั่งกินแล้วลูกอยู่ในนี่ก็ได้เด้อ เออ
ไปไหนมาไหนได้เลย รับรองนอนในรถสบาย
ไอเดียดีนะแม่ใช่เลยค่ะคุณเหมียวเล็กแล้วไปจำปาดงแล้วก็ขนไปขากลับแล้วก็ขนมา
อ่า ขนไป โอ้โหนี่เนาะ
โอ้ยังมีตังค์จะซื้อหมดทั้งรถทั้งบ้านแล้วก็ขนไปขนมาจำปาดงก็เอาไปเอามา
อ๋อนี่เนาะทำเป็นหลังเต่าเลยไป ขนบ้านไปด้วยตลอดเนาะไปไหน
ก็เต่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราสมมติว่าพี่แดง
อ่า ฮะ
แล้วถึงวันนี้เราก็เข้าไปขอนอนที่วัดแล้วก็เอาบ้านของเราไปด้วยทุกที่
อ๋อใช่ไหมเอาไปด้วยเนาะ อืม
สั่งไงอยู่กกอกนี่เลยสิเนาะ
อ่ะ อ่ะนี่นะครับ เอฟ ซี นี่บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ทุ่งนาบรรยากาศ แล้วก็บ้านน็อกดาวน์นะครับนี่
รถว่าเอารถไปแท่นผมเอารถเน่าสำคัญละสำคัญกับของเก่าละ
อ่ะนี่นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ